สายแข็งนะครับ ตอนไปสภาพดีนะครับ ตอนกลับมา
พง ว่าไงสายแข็ง ไฟดูดนะเว้ย
สายแข็งนะครับ
เอาร้านแม่งเลยโกงตังค์มึงไง ดูหน้าหน่อยดิ โอ้โห
สายแข็ง
ไม่คุยกันเลยอะสายแข็งอะ
เอ้ยสายแข็งชูนิ้วสองนิ้วดิ
สู้ไม่สู้
สู้ไหม
ไหนอัพตังค์ออกมาดูดิเผื่อมีสัก 30,000 เปิดดูดิ ไปยัดไว้ซ่อนหรือเปล่า
นี่ครับไปเที่ยวมา 2,700 เหลืออยู่แค่นี้นะครับ
เอามันจะเหี้ย 3,000 กว่าบาท
สายแข็ง
นี่ครับไม่มีอะไร
ไปเที่ยวทะเลสาบเชียงแสนมาครับ
ยังมี ATM เลยครับ
โอ้โห
ในบัตรมี 50 บาท
ยอดเลย จบสายแข็ง หมดตูดเลย
ตังค์ก็หมด
พรุ่งนี้แดกอะไรครับสายแข็ง
ว้าว้า
สายแข็งของขึ้นแล้วครับสายแข็งของขึ้นแล้วครับ
ของขึ้นแล้วครับ องค์ลงครับ มันแน่นอนจริง
ถ้าไม่แน่เขาไม่นอนหรอกเนาะ
ๆ ครับ <laughs> นี่นะครับ พวกไปด้วยกันครับ สายแข็งเอากลับบ้านครับ <laughs> ไอ้นี่หนักกว่าเพื่อนครับ ทั้งยาดองทั้งเบียร์ครับ
ก็บอกแล้วถ้าไม่เมาแล้วจะกินทำไมนะครับ
ครับ เตะพัดลมครับ ไฟดูดตายอีก จุดจบสายแข็งเลย แน่นอนจริงๆไอ้คนนี้ ดูครับ เขาถึงก็โยนกระเป๋าทิ้ง
ไม่มีตังค์แล้วนะครับ
ไม่มีตังค์นะครับ เขาเริ่มซุกเขาก็เริ่มซุกครับ แน่นอนจริงๆ จัดหนักครับ จัดหนักครับวันนี้ สายแข็งเริ่มเลื้อยแล้วครับ เริ่มเลื้อยอย่าเตะปลั๊กนะครับ เอ้ย ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา ไปเที่ยวทะเลสาบเชียงแสนกันไหมครับ
สงสัยไปไม่ได้แล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวให้หน่อย
ฮะ
อะไรนะ
เขาปูไว้แล้วครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวยกไปให้นะครับ
ผมยกไปให้เลยครับ นอนปูให้แล้วครับ
อุ้มหน่อย
อุ้มเลยครับ
สายแข็งครับ
มาอุ้มมันฟิตเนสจัด เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปครับ
สายแข็งวันนี้
นี่ สายแข็งวันนี้ครับ
โอ้โหครับ
คนนี้ ครับไปด้วยกัน
โอ้ยฟาดแม่งเลย
รอตูดก่อนครับอันดับแรกโอ้โหเสร็จเลย
ไป
สายแข็งครับ
อ่ะ ตำรวจกูไม่มี
ว่ารถเข้าบ้านเลยนะมึง
เอาพัดลมหมดแล้วเลย
ได้ครับเอากี่ตัว ผมพาเลยครับ
ไม่เอาครับ
ผมพา
มันร้อน
โอเคครับบ๊ายบาย
เอาพัดลมพัดลม
คลิปสายแข็งจบแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
พัดลม
โซเชียล
ขอ